สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับน้องแบงค์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้น้องแบงค์มีบอนสีสวยๆนะครับมาแบ่งปันท่านผู้ชมกันด้วยนะครับท่านใดสนใจนะครับสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0634366825 นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ครับท่านผู้ชมนะครับ ค่าจัดส่งนะครับ49 บาทเหมานะครับวันนี้น้องแบงค์มีโปรโมชั่นนะครับใครซื้อครบ400 บาทนะครับจัดส่งฟรีเลยนะครับ เบอร์นี้นะครับ สามารถแอดไลน์ได้แล้วก็มีปลายทางด้วยนะท่านผู้ชมนะครับ โอเคนะครับวันนี้มาเริ่มที่ต้นแรกกันเลยนะครับต้นนี้นะครับเป็นบอนเก่าโบราณนะท่านผู้ชมนะครับอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเนาะ นี่ครับ ต้นนี้ชื่อว่านารีสยามนะครับท่านผู้ชมน้องเนี่ยจะเป็น ใบสีชมพูนะครับนี่ต้นนี้น้องแบงค์ขออยู่ที่79 บาทนะครับสวยมากเป็นบอนเก่าโบราณนะนี่ครับมีแข้งด้วยนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับน้องแบงค์จะส่งแบบตะกร้าไปรษณีย์นะครับ ต่อมานะครับน้องเป็นใบยาวนะครับต้นนี้น้องชื่อว่าหลวงพ่อพูนนะครับสวยมากเลยท่านผู้ชม นี่ครับหลวงพ่อพูนสวยมากนะครับต้นนี้เอาไปราคา59นะครับ59 บาทนะครับต่อไปเศรษฐีริมนาคท่านผู้ชม สวยมากเศรษฐีริมนาคเอาไป59 บาทนะครับ ต้นต่อมานะครับ วันนี้ราคา เบาๆนะต้นนี้น้องชื่อว่าเจ้าปอแก้วนะครับ59 บาทครับ ตัวนี้ใครยังไม่มีนะครับสวยมากนะครับน้องชื่อว่า แม่ฟ้าหลวงนะครับนี่ครับจะเป็นใบแบบนี้เลย ต้นจริงนะสวยมากนะครับ ต้นนี้ขออยู่ที่79 บาทนะครับ ต้นต่อมานะครับ My Love My Love นะครับ59 บาทนะท่านผู้ชม My Love นี่ครับหลายใบแล้วนะ My Love นะครับแปลว่าผู้เป็นที่รักนะครับ ต้นต่อมานะสวยมากครับ ต้นนี้น้องจะเป็นใบสีชมพูนะครับ กระดูกใบน้องจะเข้มมากเลย นะครับกระดูกใบ นะครับใบน้องจะใหญ่มากนะครับ เลี้ยงในแบบที่ชื้นๆนะน้องชื่อว่าจุฬาลงกรณ์นะท่านผู้ชมนะครับจุฬาลงกรณ์เนี่ยขอ79นะครับเพราะว่าน้องไซส์ใหญ่มากดูถ้าเทียบกับ แม่ฟ้าหลวงนะครับจะเนี่ยครับเป็นต้นเล็กไปเลยนะ79 บาทนะครับ มาที่ถาดต่อมานะครับน้องแบงค์มีแบ่งปันเยอะมากเลยนะท่านผู้ชมดูครับแต่วันนี้น้องแบงค์ขออนุญาตลงไว้แค่ครึ่งนึงก่อนนะ อึ๊บสวยมากเลยท่านผู้ชม ต้นนี้ไซส์ใหญ่มากนะครับ ไซส์ใหญ่มาก น้องชื่อว่า ศรีมหาโพธิ์นะครับศรีมหาโพธิ์ ขออยู่ที่79 บาทนะครับโอ้โหคุ้มมากๆเลยนะ นี่ครับพอน้องกัดเนี่ยจะเป็นสีชมพูทั้งใบเลยนะ สวยมากครับ ต้นนี้ทิพวารีนะครับ59 บาทนะครับ มี2ต้นนะครับพันดาวต้นละ69ครับพันดาวน้องเนี่ยจะเป็นพื้นใบสีขาวนะครับส่วนจุดเนี่ยจะเป็นสีแดงนะถ้าเขาแก่มากๆแล้วเนาะ เนี่ยครับ เนี่ยจะมีจุดสีแดงๆนะครับเป็นเหมือนดาวนะท่านผู้ชมนี่ครับ2ต้นนะครับ ต้นละ59ครับผมสวยมากหลอดใหม่ก็ กำลังจะขึ้นมาแล้วนะครับ เลี้ยงไว้ในร่มท่านผู้ชมไม่ผิดหวังแน่นอน ต้นนี้ลูกไม้ เผื่อใครอยากเอาไปผสมเกสรนะครับน้องใบมีตำหนิเนาะต้นนี้ตอนแรกน้องแบงค์ปล่อยอยู่ แพงอยู่นะต้นนี้น้องแบงค์เอาไปราคาพิเศษ79 บาทนะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะ79 บาท สวยมากครับแล้วก็มีหน่อด้วยนี่79 บาทนะครับ ชายชนมีอยู่ประมาณ3ต้นท่านผู้ชม จะเป็นกอแบบนี้นะครับ กอละ79 บาทนะครับชายชนเนาะเอาไปเลี้ยง นะครับเผื่อใครอยากดูการเจริญเติบโตของน้องนะการเจริญเติบโตเนาะอันนี้ เลี้ยงไว้ในที่ร่มนะครับนี่ประมาณนี้เนาะนี่ครับสวยมาก79 บาทนะครับมีประมาณ3ต้น ต้นต่อมานะครับต้นต่อมาเนี่ยต้นนี้เป็นทิพวารีนะครับแต่เขาแผงเนาะ แผงหน้าเขาจะแปลกๆหน่อยนะครับต้นนี้ขออยู่ที่69ครับ ขอคนที่รับได้นะเพราะว่าน้องแบงค์เลี้ยงไว้ในร่มนะครับต้นนี้ เอาไป59 บาทนะครับไปผ่าหัวได้เลยครับมีหัวแล้วเนาะ นี่ครับ องค์หญิงทอฝันนะครับ59ครับ ต้นต่อมานะครับท่านผู้ชมต้นต่อมาจะเป็นพรหมพิมานนะครับสวยมากต้นนี้นะครับมี2ต้น2ต้นคู่นะครับ สวยมากท่านผู้ชมต้นนี้นะครับขออยู่ที่79ครับพรหมพิมานป้ายทุกใบนะครับ คุณหญิงทองม้วนนะครับ59 บาทครับสวยมาก สุขีจัดทับนะครับ เป็นบอนเก่าโบราณนะครับ การกระดูกใบของน้องนะครับ นี่จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะครับ นี่ สีเขียว เขียวเรืองแสงนะท่านผู้ชม ใบพื้นใบนะครับ จะเป็นสีส้มนะครับ เป็นใบไทยนะครับ แล้วก็มีแถมไปนะครับ ก็คือรัตนสินแผงนะครับ ต้นแดงๆเนาะ แต่เขาจะค่อนข้างจะโตยากหน่อยนะครับ ต้นแดงๆเนี่ย นะครับ ต้นนี้สุขีจันทับนะครับ79 บาทนะครับ ต้นต่อมานะครับน้องแบงค์ว่าท่านผู้ชมชอบมากๆเลยนะครับ คือ ต้นนี้นะครับจะเป็นพื้นใบสีดำนะครับ แล้วก็มีจุดๆนะครับ จะเป็นสีชมพูนะครับ น้องชื่อว่าพลอยชมพูนะครับ น้องต้นใหญ่แล้วเนาะ มีหัวแล้ว เดี๋ยวน้องแบงค์ดามไปให้นะ ถ้าท่านผู้ชมชอบนะครับ ต้นนี้79 บาทนะครับ วันนี้ราคาแบ่งปันนะครับ ต้น อันนี้ นางมณโฑนะครับนางมณโฑแล้วก็ศิลาเพชรนะครับ ขอ89 บาทนะครับ สวยมากนะครับ นี่ศิลาเพชรนะครับ วันนี้ขออนุญาตไปช้าๆนะครับนาราทัศน์นะครับ79 บาทนะครับ สวยมาก ตัวนี้จะเป็นพื้นใบขาวกระดูกใบสีดำนะครับก้านใบสีดำสวยๆเลยนะครับ วันนี้นะครับน้องแบงก์ก็ขายในกระถาง5ทั้งหมดเลยนะท่านผู้ชมเผื่อใครสนใจต้นนี้มหาเศรษฐีนะครับ มหาเศรษฐี79 บาทนะครับ สวยมากนะท่านผู้ชม ตีเพชร59ครับบอนใบแปลกนะตีเพชร เดี๋ยวมาดูถาด นั้นกันบ้างนะครับ ถาดนี้มีต้นอะไรที่น่าสนใจ โหต้นนี้นะครับ น้องจะเป็นใบสองสีนะครับ น้องชื่อว่าเพชรศรีปทุมนะครับ คือต้นแก่แล้วนะครับ แก่แล้วนะครับ มีหัวแล้วด้วยนะครับ ขออยู่ที่79 บาทนะครับต้นนี้เพชรศรีปทุมมี3ใบนะหลอดใหม่กำลังจะมานะครับ น้องมีหัวแล้วนะครับ ใบแข็งแรงมากนะครับ ต้นที่ต้นไหน ต้นนี้นะครับ โอ้สองต้นคู่นะครับ ธาตุบางแก้วนะครับธาตุบางแก้ว เอาไป79 บาทครับ ใครชอบฟอร์มกอมีประมาณ2ต้นนะครับ น้องชื่อว่า เพชรพลานนะครับ สวยมากชื่อเป็นมงคลแล้วนะครับ ชื่อเป็นมงคลมากๆเลยนะท่านผู้ชมสวยมากครับ เริ่มกัดสีแล้วนะครับ ต้นนี้69ครับ เพชรพันล้านเนาะ สวยมากๆครับ น้องแบงก์ก็จะไว้แบบนี้นะท่านผู้ชมดูครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันบ้างนะครับ เห็นแบบต้นนี้ชื่อว่านางมณโฑนะครับ น้องมีหัวแล้วนะครับ ต้นนี้ขออยู่ที่ 98 บาทนะครับ เป็นฟอร์มกอนะ มี2ต้น ใบน้องแข็งแรงนะครับ สีใบนะ ข้างๆเนี่ยจะเป็นสีแบบชมพูแบบเรื่อยๆนะ สวยมากครับ ใบก็หยิกๆนะท่านผู้ชม นางมณโฑนะครับ สวยมากนะครับ 98 บาทนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนต้นนี้นะครับ สวยมากๆ มหาเศรษฐีนะครับโหต้นนี้กัดลึกนะครับ ต้นนี้ 89 บาทนะครับ กัดลึกแบบ กัดลึกมาก มีอยู่2ต้นคู่นะครับ สวยมากนะครับ มหาเศรษฐีต้นนี้ ต้นนี้มังกรทองนะครับ2ต้นคู่เลยนะครับ สวยมากมังกรทองน้องจะใบยาวๆแบบนี้นะครับ ใบยาวๆแบบนี้ ต้นนี้ขออยู่ที่70 บาทครับ70 บาท สวยมากใครชอบรอบปีนะครับรอบปีฟอร์มกอนะครับรอบปีฟอร์มกอ89 บาทนะครับเนี่ยกอใหญ่ๆเลยกอนึงโอ้โห4ต้นนะน่าจะมีหัวใหญ่แล้วนะครับ เนี่ยครับ89 บาทนะครับ ใครชอบฟอร์มกออีกโอ้โห กอนี้มีไม่ต่ำกว่า5ต้นนะท่านผู้ชม เอาไปใส่กระถางใหญ่กว่านี้ได้อันนี้เป็นกระถาง6นะครับ เอาไปใส่กระถาง10ก็ได้นะต้นนี้นะครับจะเป็นฟอร์มกอพุ่มใหญ่ๆเลยนะครับต้นนี้น้องชื่อว่าบางพีนะครับ89 บาทท่านผู้ชม ฟอร์มกอนะครับ คุ้มมากนะครับ ต้นนี้จะเป็นปลาบู่ทองนะครับปลาบู่ทองสวยมาก จะเป็นชมพูแบบนี้นะครับปลาบู่ทองนะครับส่วนต้นเล็กๆเนี่ย จะเป็นหงเหมราชนะท่านผู้ชมหงเหมราชนะครับต้นนี้ขออยู่ที่69ครับ มาที่ถาดต่อมานะครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะครับ แบงก์ก็มาหาตังค่าขนมนะท่านผู้ชมนะครับ <laughs> ต้นนี้นะครับเขื่อนป่าสักนะครับเป็นบอนใบแดงแบบ แดงเลือดหมูนะครับใครชอบแดงเลือดหมูนะครับต้นนี้69 บาทนะครับอยู่ในกระถาง6ครับ เท้าลำไพป้ายทุกใบท่านผู้ชมเป็นบอนเก่าอีกหนึ่งตัวนะครับ69 บาทนะครับเท้าลำไพ ตัวนี้สวยมากครับน้องชื่อว่าพญามนนะครับ59 บาท สวยมากนะท่านผู้ชมพญามน59ครับ น้องแบงค์ชอบใบกระปุกกระปิกมากเลยนะ ปักษาพนาวันนะท่านผู้ชมปักษาพนาวัน79ครับ บอนใบสวยๆแบบนี้เลยนะนี่เป็นบอนใบกราบนะครับ มาที่ถาดต่อมาท่านผู้ชมถาดต่อมา ออมเงินออมทองแคะนะ โหขออยู่ที่100 บาทนะครับเอาไปราคาเบาๆเนาะเอา แบบมันเป็นต้นแม่พันธุ์นะท่านผู้ชม เอาไป98 บาทนะครับ98 บาท ตอนนี้จะเป็นชายชนนะครับนี่ชายชนฝั่งนี้จะเป็นพรหมพิมานแล้วก็พรหมพิมานนะครับต้นนี้กอนึงนะครับเอาไป98 บาทนะครับนี่สวยมาก2ต้นคู่นะครับ อันนี้เป็น ผาซ่อนแก้วนะครับสวยมากท่านผู้ชมผาซ่อนแก้วขออยู่ที่69ครับ มาที่ถาดต่อมาท่านผู้ชมนะครับวันนี้ขออนุญาตไลฟ์รัวๆเลยนะท่านผู้ชม ไลฟ์รัวๆสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ สวัสดี พี่ๆที่อยู่ทางบ้านนะครับ อันนี้ให้ดูนะครับอันนี้จะเป็นต้นเล็กเนาะแต่น้องแบงค์ยังไม่ได้ปล่อยนะ นี่ครับต้นเล็กกระปุกกระปิกเลยนะ เป็นบอนใบแปลกๆนะนี่ครับ แบงค์ ยังต้องเอาใส่กระถางก่อนใส่กระถาง6นะครับ มาที่ถาดต่อมาท่านผู้ชมถาดต่อมาเนี่ยสวยมากๆครับ เป็นฟอร์มกอเหมือนกัน เพชรพระอุมาครับท่านผู้ชม เพชรพระอุมาต้นนี้กอหนึ่งนะ กอละ129 บาทนะครับ คือนี้ครับ เอาไปผ่าหัวนะ129 บาทนะครับค่าจะส่งเบาๆนะท่านผู้ชม400จะส่งฟรีแล้วก็ค่าจะส่ง49 บาทมาเหมานะครับ สีเลือกงามนะครับขอคนที่รับได้นะ ต้นนี้เอาไป59 บาทสีเลือกงามนะครับ น้องมีหลายใบนะ ยุบหมดแล้วนะ ต้นต่อมานะครับ ต้นนี้นะครับสวยมากๆเลยนะนี่ครับเป็นฟอร์มกอให้ท่านผู้ชมดู ต้นนี้129 บาทนะครับ129 บาทเหมือนกันนี่ครับบอนใบแปลกนะ บอนใบแปลก น้องมีชื่อนะครับเดี๋ยวดูชื่อก่อน ต้นนี้น้องแมงก็ลืมละ ชื่อว่าเพชร อ๋อเพชร ตัวนี้ลืมชื่อนะ เนี่ยครับสามารถทักมาขอได้แต่สวยมากนะครับ สวยมาก ฟอร์มกอนะครับนี่ฟอร์มกอเลย แข็งแรงมากครับ ต้นนี้ไปแล้วอ่ะ ต้นนี้นะครับโอ้โห นางรากสด นางรากสดทำไม ไซส์ใหญ่จังเลย ใหญ่มากครับ ต้นนี้ดูความสูงนะครับ ความสูงเนี่ยถ้าเทียบแขนน้องแบงค์คือครึ่งแขนเลยนะ นี่ครับนางรากสดนะครับ สวยมากๆครับต้นนี้ขออยู่ที่98 บาทนะครับนางรากสดต้นนี้ สวยมากมีฮาร์ปด้วยนี่ท่านผู้ชม98 บาทนะครับ ต้นนี้ไปแล้วนะ ต้นนี้จะเป็นต้นเดียวนะครับ ใครเอา79 บาทนะครับ นางมนโทนะครับ อ่ะใครเกิดราศีพฤษภนะครับ ราศีพฤษภนะ นี่ครับ สวยมากครับ ราศีพฤษภนะครับ จะเป็นจุดแดงๆนะครับ นี่ครับ ข้างในจะเป็นสีแดงนะครับ กระดูกใบเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับ ราศีพฤษภเนี่ย ขออยู่ที่69ครับ ราศีพฤษภนะครับ69 บาท มีหนึ่งต้นนะ ต้นนี้นะท่านผู้ชมกระถางหกเบิ่มๆเลยนะครับ ไซส์ใหญ่นะครับ ต้นนี้น้องชื่อว่านางสวาหะท่านผู้ชม นางสวาหะขออยู่ที่100 บาทนะครับ นี่ครับ รัศมีเงินนะครับต้นนี้ขออยู่ที่80 บาทนะครับ รัศมีเงินสวยมากๆครับป้ายทุกใบเลยนะครับ นางวิชุดานะครับไซส์ใหญ่มากท่านผู้ชม ขออยู่ที่98 บาทนะครับ นางวิชุดานะครับ สวยมาก อันนี้ฮองเฮาท่านผู้ชมฮองเฮาขออยู่ที่59ครับเผื่อใครสนใจเนาะนี่ครับ ก็มีประมาณนี้ท่านผู้ชมนะครับ มีประมาณนี้เนาะโอเคนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์น้องแบงค์ด้วยนะครับ วันนี้น้องแบงค์ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ